เอามาหมอบแถวเนี้ย
หายนะ หายในระยะ ต่ำกว่าสามร้อยอ่ะ นี่ผมต้องเอาหัวเข้าพงหญ้า ถ้าระยะเกินสามร้อยไม่หาย
ไปไหนดี ไปนี่
ไปไหนอ่ะไปนี่ <laughs> ขวาพึ่งซ้ายโดดก่อนได้เปรียบ
ไป
<laughs> แล้วไปจริงด้วย
เพื่อนบอกงง ไอ้เหี้ย มึงมากันตรงนู้นมากันตรงนี้
<laughs>
<chuckles>
ไอ้ลูกกลมๆมันคืออะไรอ่ะปลาปลาเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
ลอง ลองบินไปดู บิน บินไปถามดู <chuckles>
ใครติดตามผมอยู่บ้างวะไม่มีวะ ไม่มีได้บินไปถามลูกกลมๆดู
อา
แต่ที่รู้ๆอ่ะมีหนึ่งตีอ่ะขวาละขวาหลังอ่ะสามคนเป็นอย่างน้อย
อา บินไปนู่นเลยก็แล้วกัน
และสามคนนั้นลงบ้านตรงนี้ด้วยบ้านขวามือพี่เลย
อา ดีแล้วที่กูไม่ลง หันกลับมา อ้าว เพื่อนลง <chuckles>
ไม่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 มีใครลง โอเคสามคนลงหมู่บ้านตรงนี้
โกดังตรงนี้เหมือนจะใหญ่ แต่มันไม่ใหญ่
เอ้า
หือ
อ๋อตกใจลมตีนึกว่าไอ้เบอร์สามจะเลี้ยวไปบ้านที่พวกนี้ลงลมมันตีลมมันตี
เอาเลย แยกย้ายลงได้
เบอร์สี่ถึงแล้ว เบอร์สามถึงแล้ว พี่เชาล่ะ
ถึงแล้ว
พี่เชาถึงแล้ว ผมใกล้ถึงไอ้ลูกกลมๆนี่แล้ว
ดูยังไงก็แท่งประปา
<laughs> แทงน้ำประปา ข้างบนมีจุกเหลืองๆด้วย มันคืออะไร โอ้โห แทงประปาโคตรใจใหญ่ อือหือนอนถือ sniper รอบทิศเล่นได้รอบทิศเลยอ่ะ ถ้าถือ sniper เล่นได้รอบเลยอ่ะ
ถ้าเพื่อนไม่เจอนะ ถ้าเพื่อนไม่เจอนะ
ใช่
แต่ถ้าเพื่อนเจอโดนรอบทิศเหมือนกัน
ใช่ มันแอบยากไปนิดนึงแต่ว่ามันเล่นได้รอบแล้วมันสูงมากด้วย ไปอยู่อยู่ไหนอ่ะ
วิ่งกลับไปช่วยไหมเนี่ย แต่มันโดน โดนไอ้นู่นยิงนะ
ใช่มันโดนยิง
โดนศัตรูนะ
ก็ไอ้ตีนั่นแหละ
แล้วกูไม่มี ไอ้นี่ไปสู้อะ ไม่มี สโกป ไปสู้อะ
ใช่ผมก็วิ่งมาเจอแต่คูณสี่นี่แหละ
อ้าว ไอ้สัตว์ เพื่อน
ทำไมเพื่อนไปช่วยเหรอ เอาเพื่อนไปว่าเพื่อนไปว่าเพื่อนไปว่า
เพื่อนหนี <chuckles>
เพื่อนไป ผมไปไม่ทันแน่
ว่าแต่ โอ้โฮ กูมีแค่คูณสอ คูณสาม
ว่าแต่โอ้โห ว่าแต่โอ้โหเลยผมว่าแต่โอ้โหเลยตอนนี้
เอ่อ มีรถไหม?
นั่นนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมไม่ไปไงผมไม่มีรถ <laughs> นั่นแหละเหตุผลที่ผมไม่ไม่ไปช่วยไม่มีรถ <laughs> น้ำมันมีนะอยู่ในเป๋า แต่ไม่มีรถ แถวนี้มีแต่สิบล้อกับโฟล์คลิฟต์อ่ะ
คูณสี่กูยังไม่มีเลย
ผมมี ผมมีสิบล้อกับโฟล์คลิฟต์ด้วย
เฮ้ย กูได้รถละ
จีมารับด้วยไปด้วย เข้าไปรถตำรวจกันเฮ้ย ไม่มีอ่ะมีปืนเดียวอ่ะ นี่ปืนเดียวอ่ะ ปืนเดียวกระสุนห้าร้อยนะห้าร้อยแบบเป๊ะๆด้วยนะ <laughs>
<chuckles>
หาสองสี่เก้าไม่เจอ
อ่า หาที่ หาที่เล่น
ได้เลยตอนนี้หาที่เข้า
หาที่ฟาร์มไม่ใช่หาที่
อ่าตอนนี้หาหาที่เข้าวงก่อน
นั่นไง
มันต้องข้ามสะพานนะพี่ โอ้โหไปโคตรไกลสะพานไหนก็ได้ครับตามถนนใหญ่ไปได้เลย
สะพานไหน โอเค ร้อยสาม
สะพานไหนปลอดภัยวะเนี่ยสะพานซ้ายก็ได้นะเนี่ย
ทำไมไม่มีแท็บวะ
ต้องใช้สามสี่อันเลยนะกว้างขนาดนี้ ตรงไปเรื่อยๆมีน้ำให้ข้ามอีกที่หนึ่ง ถ้าไม่อยากข้ามน้ำก็อ้อมมาทางเขื่อนมากหนึ่ง หรือไม่ก็ไปขวา
มาร์คหนึ่ง ไปขวา
ไปขวาอยู่ตรงนี้มากหนึ่งขวามือมีสะพาน
โอเค มีสะพาน
มันคือน้ำน้ำที่เราข้ามไม่ถึงฝั่งกันวันนั้นอะ อะไรเจอเครื่องบินนะ
อ้าว เลือดกู
อ๋อนึกว่าเจอเครื่องบิน เอ้ไอตัวที่นั่งไม่หิวนี่หมายความว่าไงวะ
โอ้ มึงก็ดูดิ
ผมว่ามันไม่มีเลือดแงเลย
ขวามือ
ผมแกล้งใส่พยาบาลไว้สองอัน หาย
ชัดเลย
เอาผ้าพันแผลใส่ไว้ห้าอันหายปะวะ ยังไม่หายยังไม่หาย เฮ้ยผ้าพันแผลห้าอันพันได้ไอ้เบอร์สามเบอร์สามไม่ยอมพันแผลใส่ผ้าพันแผลให้ อ้าว
ไปยัง
อะไรผ้าพันแผลยังอยู่ยังไม่ไป ตัวมันอาจจะไปแล้วอยู่แล้ว จอดให้มันฮิวหน่อยไหม <laughs> มันไม่มียาจริงด้วย
<laughs>
โอเคเอาผ้าพันแผลไปละ <laughs> มันไม่มียาจริงด้วย
<laughs> บอกไอ้เหี้ยพวกนี้ดูแลเพื่อนดีเนาะ
<laughs> ไม่
เพื่อนจะตุยอยู่
ไม่ใช่ดูแลหรอก ถ้ามึงร่วงไประหว่างที่รถวิ่งอยู่มันเป็นภาระ <laughs> เสียยาสองอันกับผ้าพันแผลห้าอันถือว่าคุ้ม
แล้วแม่งวงอะไรเนี่ยโอ้ย
ใช่ นั่นน่ะตรงไปตามถนนเส้นนี้แหละพี่ เส้นนี้แหละ
โอเค
มีที่ให้ฟาร์มอยู่แถวเนี้ย mark หนึ่งอะ
หนึ่งโอเค
บ้านเล็กๆตรงนั้นอะไปฟาร์มยาหน่อยผมให้เพื่อนไปหมดละ
<laughs>
เหลือเหลืออันเดียวเลยชุดปฐมพยาบาลอันเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
ถ้าไม่ให้เพื่อนนะ ป่านี้น่าจะ
เพื่อนแตก
ดึงกันอยู่ตรงโน้น
โอ้โหแล้วคุณจะไปเล่นตรงไหนเนี่ย
มี scope ไหมเนี่ย มีนะมันมีแต่ เอ็ม โฟร์ ใส่ scope นี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ เอ็ม โฟร์ ใส่คูณสามนี่เข้า scope ผมเหวอใส่เลยนะ
<chuckles>
<laughs> อ้าวเจอ holo ละ รอดตัวไป ไป
ดูก่อนดิไปเล่นตรงไหน
ที่เบอร์สามนั่นแหละ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ เล่นกับหินพวกนี้แหละ
นั่นน่ะบนหลังคาน่ะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เห็นเลือดแตกไปดอกหนึ่ง ไม่รู้ผมยิงหรือใครยิง เพื่อนเข้ารถเลยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเข้ารถมึงลงมายิงก่อน
เดี๋ยวสิ <laughs> อ๋อเอารถแอบเอารถแอบ
ขึ้นไปเพื่อน
นี่พยายามจะ ครึ่งหีไงไหม
ขึ้นไป เพราะว่าพอขึ้นไปได้ปุ๊บมันจะโดนยิงง่ายๆ
กูไม่ขึ้นแล้วทั้งนั้น
เอ้า จริงไหมล่ะ ขึ้นปุ๊บโคตรเด่นเลย ใครหันมาก็เห็น จะได้โดนยิงง่ายๆ เป็นเรื่องที่โง่มาก
เสียงมันจากบ้านใกล้ๆกันนั่นแหละ
ใช่ บ้านนั้นแหละ บ้านนั้นกับบ้านขวาล่างอ่ะ บ้านล่างอ่ะ หลังเสียงจากเอส ว้าว
อ๋อ
บ้าน บ้านที่เราเข้าเมื่อกี้อ่ะ มีเจ้าของใหม่มาแล้ว กำลังจะวิ่งเข้าวงบ้านที่เราเข้าเมื่อกี้ ไหน โผล่มา นั่นไง โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว โดนหนึ่ง
เสียงรถถัง เสียงรถถัง
เชี่ยไม่โดนเลย
เสียงรถถัง
ไหน มันไปละ มันไปละ มันไปละ
ไอ้ไอ้บ้านนี้อยู่ได้นิดนึงนะ
ไอ้บ้านขวามือเนี่ยนะ
อืม
ใช่ อยู่ได้นิดหนึ่ง มาร์คฟ้ายังอยู่นะ
หึ
มาร์คฟ้า
อยู่อีกเหรอ
ก็อยู่หลังหินไง
อ๋อ
ก็ที่ผมยิงไม่โดนอ่ะ เราต้องไปยึด mark สี่อ่ะ ไม่ใช่ว่ามีคนไหม คือไอ้รถถังอยู่ mark สี่ใช่ไหม โอ้ อยู่ mark สี่จริงด้วย รถถังวนนะ
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
ไปไหน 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 บอกผมหน่อยว่าไปไหนมา ไปเที่ยวไหนมาบอกผมหน่อย อยากรู้ <laughs> สรุปไปเที่ยวไหนมาเมื่อกี้ เย้ยฝั่งนี้มีตีนกลับ
โอ้โห วิ่งไปโดนตีน
เอารถถังแตกแล้วเหรอ
ใช่
มีรถมาประชิดเราอะ อืมวงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
ไปเพน
เกาะดิ กระโดดไม่เกาะอะ
ไม่เลย
เอื้อ
อื้อหือ
ทางนี้ก็มีนะทางนี้ก็มีนะนี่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 
เรียบร้อย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน
ด้านล่างเลยด้านล่างเลยด้านล่างมาร์กเหลืองเลย
หมด